การแสดงข้อความตามลำดับขั้นของรายการย่อย ถ้ารายการย่อยที่มี bullet หรือเลขลำดับนำหน้านะคะ อาจมีหลายระดับ สามารถเลือกให้แสดงข้อความทั้งหมดพร้อมกันทีเดียว หรือแยกทีละระดับก็ได้ดังนี้นะคะ เราจะมีข้อมูลที่มีระดับของข้อความอยู่แล้วนะคะ จากสไลด์นะคะจะเห็นว่ามีสองระดับด้วยกัน ก็คือแจ้งผลการเรียนรู้ เกณฑ์การวัดประเมินผล ทราบข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็จำแนกนักเรียนจะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ส่วนระดับที่สองก็คือผลการเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง แล้วก็ผลการเรียนรู้ข้อที่สองนะคะ ก่อนอื่นเราใส่เอฟเฟกต์ลงไปในข้อความก่อนนะคะ ก็คือไปที่ภาพเคลื่อนไหว จากนั้นภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ จะขึ้นตัวการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองขึ้นมาให้นะคะ จากนั้นใส่เอฟเฟกต์เข้าไป เลือกมาหนึ่งตัวนะคะ เมื่อเราคลิกแล้วสไลด์ก็จะโชว์ขึ้นมาให้เลยนะคะ จะเป็นตามลำดับของหัวข้อนะคะ จะเห็นว่าหัวข้อหนึ่งมีหัวข้อย่อยอยู่สองหัวข้อ ก็จะขึ้นเป็นการโชว์ในระดับเดียวกันนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้คลิกมาที่ตัวที่บอกว่าตัวยึดเนื้อหานะคะ ตัวนี้คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเลือกมาที่ตัวเลือกลักษณะพิเศษ จะเห็นว่าจะขึ้นตารางหมากรุกก็คือลักษณะของเอฟเฟกต์นะคะ จากนั้นเลื่อนมาที่การเคลื่อนไหวข้อความนะคะ เป็นการจัดกลุ่มข้อความว่าเราต้องการที่จะให้โชว์สไลด์แบบไหน จะขึ้นตรงคำว่าตามลำดับที่หนึ่งของย่อหน้าตัวนี้คือที่โปรแกรมทำการกำหนดให้นะคะ เราสามารถคลิกเลือก กรณีถ้าเป็นวัตถุเดียวก็คือทำให้เวลาใส่เอฟเฟกต์มีผลกับข้อความทั้งหมดนะคะ ลองคลิกดูนะคะ จากนั้นกดตกลง ก็จะเป็นการโชว์สไลด์ทั้งหมดนะคะ ลองแสดงตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะแสดงทั้งหมดพร้อมกันทีเดียวนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแยกระดับหัวข้อก็ไปคลิกตรงตัวเลือกลักษณะพิเศษค่ะ จากนั้นการเคลื่อนไหวข้อความ จะมีตามลำดับตั้งแต่ระดับที่หนึ่งถึงระดับหัวข้อย่อยตัวที่ห้านะคะ สิ้นสุดแค่นี้นะคะ ลองตามลำดับที่สองของย่อหน้านะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นกดตกลง ดูความแตกต่างนะคะว่าทุกหัวข้อจะเรียงตามลำดับมาเลยนะคะ ก็คือหัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นแจ้งผลการเรียนรู้ หัวข้อย่อยของหนึ่งนะคะ ก็จะผลการเรียนรู้ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองก็จะเป็นการแยกระดับอีกทีหนึ่งนะคะ ลองแสดงตัวอย่างนะคะ นี่คือข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างการเลือกตามลำดับที่สองนะคะ แล้วก็วัตถุเดียวนะคะ ลองเลือกตามลำดับที่หนึ่งนะคะ ตามลำดับที่หนึ่งก็คือตัวที่โปรแกรมทำการ default ไว้นะคะ ก็คือตั้งค่าไว้ ดูความแตกต่างนะคะ จะเห็นว่าหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ที่มีรายการย่อยสองรายการขึ้นมาพร้อมกันนะคะ แต่ระดับที่สองก็จะขึ้นแยกเลยนะคะ แต่ละหัวข้อทั้งหัวข้อหลักและหัวข้อย่อยก็จะแยกกันไปเลยนะคะ อันนี้เป็นการกำหนดระดับ การเคลื่อนไหวของข้อความนะคะ ในกรณีที่เป็นข้อนะคะ แล้วก็ที่เป็นข้อย่อยด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือที่บอกว่า อัตโนมัติหลังจากนะคะ ก็คือเป็นการกำหนดเวลานะคะ ลองใส่ สาม วินาที จากนั้นกดตกลง ดูการแสดงตัวอย่างนะคะ เมื่อตัวหนึ่งปรากฏแล้วนะคะ ตัวที่สองจะปรากฏขึ้นหลังจากเวลาผ่านไป สาม นาทีนะคะ จะเห็นว่าตัวลำดับเลขนะคะ จะเป็นเลขศูนย์ กรณีนี้กรณีที่เรากำหนดเวลาให้เป็นการหน่วงเวลาให้ในการโชว์ในแต่ละหัวข้อนะคะ การใส่เอฟเฟกต์ให้กับแผนภูมินะคะ ก็คือเป็นการแสดงข้อมูล ในส่วนใดก่อนหรือหลังนะคะ เช่นแผนภูมิแสดงข้อมูลนะคะ เป็นการเลือกเอฟเฟกต์นะคะ เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างของแผนภูมินะคะ ให้เห็นทีละขั้นตอน ทำให้การดูข้อมูลง่ายขึ้นนะคะ การใส่เอฟเฟกต์เลือกที่แผนภูมินะคะ จากนั้นคลิกเลือกตรงแบบเคลื่อนไหวนะคะ คลิก Look Up ลงมานะคะ ก็จะเป็นการแยกกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็คือเรือนนะคะ เมื่อเอาเมาส์ไปชี้นะคะ ก็จะขึ้น ตัวอย่างของเอฟเฟกต์ขึ้นมาให้นะคะ ก็จะเป็นข้อดีของ สองพันเจ็ด นะคะ กลุ่มที่สองก็คือคลี่นะคะ ลองคลิกมาดูนะคะ ตัวนี้แค่เอาเมาส์มาชี้แล้วก็วางลงไปนะคะ ก็จะขึ้นเอฟเฟกต์ที่เราต้องการดูนะคะ หรือว่าลอยเข้าหรือว่าการกำหนดเอง ถ้ากำหนดเอง ถ้าเราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ จะขึ้นมาที่หน้าต่างของการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเอง ตรงนี้ก็จะเป็นการ ใส่ลักษณะพิเศษเข้าไปเหมือนกับข้อความหรือ Object ธรรมดานะคะ ทั่วไปที่เราเคยใส่ ลองใส่เอฟเฟกต์สักตัวหนึ่งนะคะ ตามชุดข้อมูลก็จะเห็นถึงความแตกต่างของตัวแผนภูมินะคะ จะขึ้นทีละชุดข้อมูลนะคะ การแก้ไขเอฟเฟกต์แผนภูมินะคะ ก็อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเอง จะเป็นเหมือนกับการใส่เอฟเฟกต์ทั่วไปก็คือเริ่มเมื่อคลิกนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้หรือว่าหลังก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทิศทางนะคะ จะเป็นทางด้านล่างขึ้นมาหรือว่าทางด้านซ้ายนะคะ ถ้าเราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นโชว์ตัวอย่างให้เราดูนะคะ เร็วมากช้าปานกลางนะคะ เราสามารถกำหนดได้ ขอเป็นข้างล่างแล้วกันนะคะ จะได้ดูง่าย การปรับแต่งหรือการแก้ไขเอฟเฟกต์ของแผนภูมินะคะ ก็สามารถคลิกที่ตัวยึดของเนื้อหาได้นะคะ จากนั้นเลือกมาที่ตัวเลือกลักษณะพิเศษ จะขึ้นหน้าต่างของตัวเอฟเฟกต์ขึ้นมานะคะ ก็คือรอยเข้า จากนั้นการเคลื่อนไหวแผนภูมินะคะ จะเป็นการจัดกลุ่มแผนภูมินะคะ คลิกลงมาข้างล่างจะเป็นวัตถุเดียวก็คือเป็นการโชว์ทั้งหมดในครั้งเดียวนะคะ ตามชุดข้อมูล ตามประเภท ตามองค์ประกอบในชุด แล้วก็ตามองค์ประกอบในประเภทนะคะ ตัวนี้เราสามารถคลิกเลือกได้ ลองคลิกมาที่วัตถุเดียวนะคะ แล้วกดตกลง อันนี้จะขึ้นมาพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ เป็นข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างวัตถุเดียวกับลองเลือกเป็นตามประเภทนะคะ แล้วกดตกลง ก็จะขึ้นมาตามประเภทก็คือประเภท หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หรือว่าจะแก้ไขเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามชุดข้อมูลก็จะขึ้นทีละชุดนะคะ อันนี้เราสามารถกำหนดหรือเลือกได้ตามต้องการตามความเหมาะสมของสไลด์ หรือตามข้อมูลที่เราต้องการโชว์ให้กับผู้ชมดูนะคะ ต่อมานะคะ การใส่เอฟเฟกต์ให้กับ SmartArt นะคะ เดี๋ยวขอสร้างตัว SmartArt ขึ้นมานะคะ คลิกมาที่แทรกกราฟิก SmartArt หรือแทรกตรงที่ ribbon ที่บอกว่าแทรกนะคะ แล้วก็ SmartArt ก็สามารถแทรกได้เหมือนกันนะคะ คลิกหนึ่งครั้งก็จะเห็นว่ามีรายการ SmartArt ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือก SmartArt ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกดตกลง จะขึ้นข้อความขึ้นมาให้นะคะ ใส่ข้อความเข้าไป เมื่อมีตัว SmartArt แล้วก็ข้อความแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าจะมีเครื่องมือที่บอกว่า SmartArt แล้วก็ออกแบบ จากนั้นแล้วก็รูปแบบนะคะ จะมีสองตัว การออกแบบนะคะ เราสามารถออกแบบ SmartArt ได้ตามต้องการนะคะ เช่น กรณีถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ก็คลิกมาที่เปลี่ยนสี จะเป็นการสร้าง SmartArt ให้เราแบบง่ายรวดเร็วแล้วก็สวยงามนะคะ ลักษณะของ SmartArt เราก็สามารถเลือกได้นะคะ เมื่อเอาเมาส์ไปวางก็จะขึ้นให้มีมิติมากขึ้นนะคะ ตามรูปแบบของ SmartArt หรือว่าจะคลิกเพิ่มเติมก็ได้นะคะ จะเป็นในรูปทรงสามมิติก็ได้นะคะ หรือว่าจะในแนวมุมโค้งมนให้มีมิติสูงขึ้นมา หรือว่าแนวนูนขึ้นมาก็ได้นะคะ การใส่เอฟเฟกต์ก็เลือกมาที่ตัว SmartArt จากนั้นไปที่ภาพเคลื่อนไหว ใส่เอฟเฟกต์เหมือนกันกับ Object ข้อความหรือแผนภูมินะคะ ไปคลิกที่แบบเคลื่อนไหว จากนั้นก็จะมีการแบ่งกลุ่มของการเคลื่อนไหวนะคะ เป็นกลุ่มๆก็คือเรือนคลี่ลอยเข้าแล้วก็กำหนดเอง เหมือนกับแผนภูมิเลยนะคะ เราก็สามารถเอาเมาส์ไปชี้นะคะ ก็จะขึ้นตัวอย่างของเอฟเฟกต์มาให้เรานะคะ เลือกตัวคลี่นะคะทีละระดับ หรือว่าจะเป็นการกำหนดเองก็ได้นะคะ โดยคลิกไปที่ภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองก็จะขึ้นหน้าต่างการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองขึ้นมาให้นะคะ เราก็สามารถเลือกตรงเพิ่มลักษณะพิเศษตรงนี้ได้ก็คือเป็นการเลือกการเคลื่อนไหว หรือว่าเลือกเอฟเฟกต์แบบกำหนดเองนะคะ การแสดงกลับด้านนะคะ โดยปกติการแสดงเอฟเฟกต์ของตัว SmartArt หรือผังองค์กรนะคะ ในหลายย่อหน้าจะแสดงไล่ระดับตามค่าพื้นฐานนะคะ จากซ้ายไปขวาหรือจากบนลงล่างนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะคะ เราก็สามารถคลิกมาที่ตัวยึดเนื้อหานะคะ จากนั้นคลิกเลือกลักษณะพิเศษนะคะ เลือกไปที่การเคลื่อนไหวแบบ SmartArt นะคะ แล้วก็ลำดับย้อนกลับ จากนั้นกดตกลงนะคะ ดูว่าจะขึ้นจากล่างขึ้นบนนะคะ ลองแสดงตัวอย่างนะคะ จากล่างขึ้นบน ถ้าเราเอาออกนะคะ ไปที่เดิมนะคะ ก็คือตัวเลือกลักษณะพิเศษ แล้วก็การเคลื่อนไหวแบบ SmartArt นะคะ ลำดับย้อนกลับออก กดตกลงนะคะ เห็นไหมคะ จะขึ้นมาจากบนลงล่าง เป็นการแสดงเอฟเฟกต์ในมุมกลับนะคะ ส่วนการซ่อนและแสดงรายการย่อย จะเห็นว่ามีมุมสามเหลี่ยมนะคะ หรือว่ามุมที่เป็นลูกศรชี้ลงนะคะ เล็กๆสองอัน อันนี้จะเป็นการซ่อนนะคะ รายการของเอฟเฟกต์เราสามารถคลิกนะคะ ก็จะเป็นการแสดง อันนี้จะมีสามเอฟเฟกต์ด้วยกันนะคะ ตามลำดับเลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราคลิกขึ้นไปก็จะเป็นการซ่อน คลิกอีกทีหนึ่งก็คือเป็นหัวลูกศรลงนะคะ คลิกลงมาก็จะเป็นการแสดงตัวเอฟเฟกต์ของเรานะคะ ต่อมาการกำหนดเอฟเฟกต์ให้กับผังองค์กรนะคะ เลือกมาอีกหนึ่งสไลด์นะคะ การสร้างผังองค์กรนะคะ ก็เป็นการสร้างตัว SmartArt เหมือนกัน ให้คลิกมาที่แทรกกราฟิก SmartArt นะคะ จากนั้นเลื่อนมาที่ตัวผังองค์กรนะคะ ลำดับชั้นนะคะ จากนั้นคลิกเลือกตัวผังองค์กรที่เราต้องการ กดตกลงนะคะ ก็จะขึ้นข้อความเห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนผังองค์กรเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เห็นตรงคำว่าเค้าโครงนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นผังองค์กรขึ้นมาให้นะคะ เราก็ระบุข้อความลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้างตัวผังองค์กรนะคะ เราสามารถแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนผังองค์กรได้นะคะ ในกรณีนี้จะมีหัวหน้าฝ่ายทั้งหมด สี่ หัวหน้าฝ่ายนะคะ เราก็สามารถกำหนดตัวหัวหน้าฝ่ายตรงนี้ลงไปอีกที่หนึ่งนะคะ โดยการกดไปที่ระดับของตัวผังองค์กรนะคะ จากนั้นมาที่เพิ่มรูปร่างนะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เลือกมาที่เพิ่มรูปร่างหลังจากนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะอยู่ในระดับเดียวกัน ถ้าเราต้องการเพิ่มรูปร่างในระดับที่ย่อยลงมานะคะ ก็คลิกมาที่เพิ่มรูปร่าง แล้วก็เพิ่มรูปร่างใต้นะคะ เป็นการเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ จะเพิ่มระดับชั้นของผังองค์กรขึ้นมานะคะ ตัวนี้เขาใส่ข้อความนะคะ ก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกมาที่แก้ไขข้อความ เมื่อเราได้ผังองค์กรที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนโครงร่างก็ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนสีนะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนสีให้กับผังองค์กรให้ดูมีมิติ ให้ดูมีความแตกต่างนะคะ จะมีในชุดรูปแบบหลักนะคะ แล้วก็มีสีสันหรือว่าถูกเน้นนะคะ หรือว่าจะเป็นถูกเน้นสองแล้วก็ถูกเน้นสาม อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เมื่อเราได้ตัวผังองค์กรแล้วนะคะ เราสามารถกำหนดเอฟเฟกต์ของผังองค์กรได้ โดยคลิกไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ จากนั้นเลือกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบเคลื่อนไหว เราสามารถเลือกตัวแบบเคลื่อนไหวที่เราต้องการนะคะ โดยเอาเมาส์ไปชี้ ลักษณะก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ตั้งแต่ตัว SmartArt ผังองค์กร แล้วก็ตัวแผนภูมินะคะ หรือว่าถ้าต้องการเลือกแบบอื่นก็คือเป็นการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ เมื่อเราคลิกขึ้นมาก็จะปรากฏตัวการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกตัวสไตล์หรือตัวเอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะคะ หรือว่าจะปรับแต่งเหมือนกันนะคะ ก็คือกดมาที่ตัวยึดเนื้อหานะคะ จากนั้นคลิกเลือกลักษณะพิเศษ การเคลื่อนไหวแบบ SmartArt นะคะ วัตถุเดียวหรือทั้งหมดในครั้งเดียวหรือทีละสาขานะคะ ลองคลิกมาที่ทีละสาขา จากนั้นกดตกลงนะคะ นะคะก็จะขึ้นมาเป็นตามลำดับของสาขานั้นนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะในการกำหนดเอฟเฟกต์ให้กับตัว bullet ตัวหัวข้อย่อยนะคะตั้งแต่ระดับหัวข้อย่อยตรงนี้นะคะแผนภูมิจากนั้นตัว SmartArt นะคะ ตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวผังองค์กร ต่อไปนะคะเรามาดูการนำเสนอตัวเอฟเฟกต์ที่เราทำการใส่เข้าไปนะคะโดยกดมาที่ การนำเสนอภาพนิ่งนะคะคลิกหนึ่งครั้ง สไลด์ที่เราสร้างนะคะก็จะโชว์ขึ้นมา ลำดับแรกนะคะจะเห็นว่าเป็นการกำหนดตัวเอฟเฟกต์ของรายการย่อยนะคะก็คือเป็นการกำหนดทีเดียวนะคะก็เป็นการโชว์ขึ้นมาครั้งเดียว แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ให้กับแผนภูมินะคะ จะเป็นทีละชุดนะคะ ถัดมานะคะเป็นตัวการใส่เอฟเฟกต์ให้กับ SmartArt นะคะจะเป็นตามลำดับนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นการกำหนดเอฟเฟกต์ให้กับ ผังองค์กร ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะในการสร้างเอฟเฟกต์ให้กับตัวแผนภูมิตัว SmartArt แล้วก็ผังองค์กรแล้วก็ตัวหัวข้อรายการย่อยนะคะเพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจแยกประเภทในการดูหรือว่าในการชมการบรรยายนะคะให้ดูแตกต่าง ดูมีมิติน่าสนใจมากขึ้นค่ะ